สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาที่เขาใหญ่อาร์ทรีนะครับผมมานั่งรถไฟจิ๋วกันนะครับ วันนี้นะครับผม apinun Family House นะครับ ได้มาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับก็เลยแวะที่ เขาใหญ่อาร์ทรีนะครับผม วันนี้เรารอรถไฟนะครับรถไฟจิ๋วนะครับผม เข้ามาแล้ว ก็ ขบวนหนึ่งก็นั่งได้หลายคนนะครับก็ ขบวนหนึ่งก็โบกี้หนึ่งนั่งประมาณได้สัก4 หรือ 5 คนนะครับผมวันนี้เราก็นั่งขบวนนะครับบนโบกี้ไปแล้วครับผม รถไฟจิ๋วเริ่มออกแล้วครับก็โดย รอดูบรรยากาศข้างทางครับของอาร์ทรีครับเขาใหญ่อาร์ทรีนะครับ โอ้โห สวยมากๆนะครับผม ใครมีโอกาสได้มาเขาใหญ่นะครับลองแวะมานะครับมาพักผ่อนดูนะครับผมมาชมนะครับมาดื่มกาแฟนะครับ สวยงาม ตลอดข้างทางนะครับเราจะเห็นนะครับ การตกแต่งของ เขาใหญ่อาร์ทรีนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับ มีตอน ลอด อุโมงค์ด้วยนะครับ ก็ รอดูนะครับโอ้โหเขียวขจีครับต้นไม้สวยงามมากครับการจัดสวนได้สวยงามจริงๆนะครับผม บรรยากาศดีมากๆครับ เมฆตั้งเขานะครับใกล้จะตกแล้ว ฝนใกล้จะตกแล้วนะครับโอ้โหดูบรรยากาศครับบรรยากาศอย่างกับเมืองนอกเลยนะครับ สวยถ่ายรูปมาได้สวยมากๆ บัตรเข้าครับคนละ50 บาทครับสามารถเอามาแลกเครื่องดื่มนะครับผม แล้วก็เอามาแลกตั๋วรถไฟจิ๋วนี้ได้นะครับ นี่ไง โอ้โหเป็นทางลงนะครับทางลาดชันลงไปข้างล่างนะครับ อ๋ออันนี้คือบ้านพักนะครับผม ใครที่อยากมานอนพักก็นอนได้นะครับผมก็ราคาก็สอบถามละเอียดที่ อาร์ตเขาใหญ่อาร์ทรีดูนะครับว่าคืนละเท่าไหร่นะครับเพราะผมไม่ได้ถามไว้นะครับ ที่พักสวนจริงครับมีสระว่ายน้ำครับเป็นพูลวิลล่า สระส่วนตัวนะครับ จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้นะครับผมรอดูนะครับ โอ้ จะถึงการลอดอุโมงค์แล้วนะครับ